เรื่องทุเรียนก้านธูปนะครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับ เรื่องทุเรียนก้านธูป เป็นก้านธูปไม่แตกยอดใช้ยาตัวไหนครับ โอเค ผมจะทำคลิปนี้นะครับ อย่างอธิบายอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็วิธีรักษาแล้วก็สาเหตุนะครับ แต่ผมบอกก่อนว่า <laughs> สวนผมไม่มีสวนผมไม่มีอาการนี้นะครับ ผมจะใช้รูปจากทางเน็ตนะครับ ผม จะมีความเสี่ยงมากเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแป๊บนึง คลิปที่แล้วนะครับ มีคนมาคอมเมนต์ผมเนาะหลักการเยอะมากทำจริงหรือเปล่า เอารูปคนอื่นมาพูดหรือเปล่า พูดหลักการได้ดีจริง ๆ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเปิบ มีอีเมลนะครับ แจ้งเตือนจาก YouTube นะครับ บอกว่า ครีเอเตอร์ต้องเปิดเผยเนื้อหาที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ ทำให้ดูเหมือนบุคคลที่มีตัวตนจริง พูดหรือกระทำบางอย่างที่บุคคลดังกล่าว ไม่เคยกระทำนะครับ ดัดแปลง footage ที่แสดงเนื้อหาหรือสถานที่จริงนะครับ การช่าง สร้างฉากที่ดูสมจริง ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ คลิปนี้นะครับมาจากคลิปปัจจัยนะครับสิบปัจจัยบวก ปลูกทุเรียนรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปทั้งหมดเป็นรูปในสวนผมเลยนะครับ ผม มีเคยมีประสบการณ์นี้แล้วเมื่อนานมากแล้วนะครับ แล้วผมก็บอกว่าผมจะไม่ทำคลิป ที่ใช้รูปนอกเหนือจากในสวนผมอีกนะครับ มันมีความเสี่ยงที่ช่องผมจะโดนปิดนะครับ แต่ว่าเมื่อเพื่อนๆถามมา ผมก็จะหาให้ ผมจะ ใช้รูปจากใน Google นะครับ โดยไม่โหลดลงมานะครับ ดู Google แบบนั้นเลยนะครับ บอกว่า ทำจริงหรือเปล่า เอารูปคนอื่นมาหรือเปล่านะครับ เออ ต่อมาก็เรียบร้อยครับ หนังสือเตือนจาก YouTube นะครับ ไป ไปกันเลย ช่างมันครับ เอานี่นะครับ ทุเรียนก้านธูปนะครับ จาก เพจของปุ๋ยตาหญิงงามนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตแล้วนะ ผมแจ้งไปหมดแล้วนะครับว่า ผมใช้รูปจากเพจ ปุ๋ยตาหญิงงามนะครับ หญิงงามกรุ๊ปนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ถ้าผมโดนปิดก็ <laughs> คงไม่เจอกันสักพักนะครับ ถ้าร้ายแรงก็คงจะ ไปทำอย่างอื่น <laughs> โอเค หาเงินอย่างอื่นนะครับ โอเค ทุเรียนก้านธูปมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ที่จะเห็นอ่ามันเป็นก้านก้านชี้ขึ้น ไม่มีใบไม่มียอดนะครับ คราวนี้มันจะมีสาเหตุนะครับ สาเหตุจริงๆเนี่ยเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ คุณเห็นไหมว่านี่นี่นี่ร่องรอยเนี่ย เพลี้ยจักจั่นฝอยทั้งนั้นเลยครับ การฉีดยาตั้งแต่แตกยอดนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินดูไม่ต้องอะไรก็ได้นะครับ สวนใหญ่มันเดินไม่ทั่วหรอกครับ ก็คือฉีดด้วยเลย แตกยอดอ่อนมานะครับ แตกตั้งแต่ฉีดตั้งแต่ยอดอ่อนก็ได้ครับ ยอดอ่อนมันก็เริ่มมีเพลี้ยไฟแล้วล่ะครับ อันนี้ทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ เข้านะครับ ลงนะครับทำให้ยอดร่วงนะครับ ยอดอ่อนร่วง ร่วงหมดมันก็จะมีลักษณะก้านธูปแบบนี้นะครับ สาเหตุจริงๆก็คือเกิดจากเพี้ยนะครับ เพี้ยจักจั่นฝอยเป็นหลักนะครับ มีเพี้ยไฟร่วมในบางกรณีนะครับ คราวนี้มันจะมาส่งผลแบบนี้ครับ แล้วก็ ยอดไปหมดเลยนะครับ อันนี้ที่เว็บของมาดูไบนะครับ ขออนุญาตนะครับ เขาก็แนะนำวิธีรักษาทุเรียนก้านธูปนะครับ นี่เลยลักษณะทุเรียนก้านธูปเป็นแบบนี้เลยครับ เกิดจากเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับ ดูก็ยังเห็นเลยครับนี่ว่าเพี้ยจักจั่นฝอย ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดมีความชำนาญขึ้น คุณจะเห็นตั้งแต่ประมาณร้อยเมตรแรกก่อนถึงต้นทุเรียนได้เลยครับ ใบอย่างนี้โค้งพระจันทร์นี่ครับเรียบร้อยครับ เพี้ยจักจั่นฝอย ขอบไหม้สองข้างแล้วโค้งเป็นพระจันทร์นี่แหละครับ แล้วถ้าก็คอหักพับๆลงมาด้วยก็เพี้ยไฟบวกนะครับ เนี่ยถ้ามีคอมันโค้งๆลงมาแบบนี้นะครับ คอพับๆแล้วก็ดำๆเนี่ยก็เพี้ยไฟร่วมด้วยล่ะครับ แบบนี้เลยสาเหตุจบไปแล้วนะครับ เรื่องสาเหตุ คราวนี้มันจะมีสองกรณีนะครับ หลังจาก สาเหตุไปแล้ว มันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือเพี้ยไฟลงไปแล้วในกรณีนี้นะ ลงไปแล้วแต่ว่าเชื้อ พิเทียมไม่ซ้ำนะครับ มันมีสองกรณีคือเชื้อพิเทียมซ้ำกับเชื้อราพิเทียมไม่ซ้ำนะครับ เชื้อราพิเทียมนี่มันมาจากติดมาจากปากของ ของไอ้เพี้ยจักจั่นฝอยนั่นแหละครับ เหมือนกับยุงที่เป็นพาหะนะครับ ยุงที่ไปกัดคนที่เป็นโรคนะครับ แล้วก็มากัดเราเราก็จะเป็นไข้เลือดออกโน่นนั่นนี่นะครับ ตัวยุงไม่ได้ไม่ได้ทุกตัวนะครับ ไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นไข้เลือดออกเพราะยุงกัดนะครับ ยุงบางตัวมันเป็นพาหะนะครับ มันไปกัดตัวอื่นมานะครับ แล้วก็มากัดเรานะครับ เราก็เป็นเพี้ย เออเราก็เป็น ไข้เลือดออกตามนะครับ มันเป็นพาหะเหมือนกันครับ เพี้ยจักจั่นฝอยมันไปกินต้นที่ เป็นเชื้อเป็นมีโรคมีเชื้อมีโรคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มากินต้นของเรานะครับ ต้นของเราก็จะติดเชื้อพิเทียมไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลาแมงปากดูดพวกนี้นะ เวลาเจาะลงไปนะครับ เจาะลงไปในกิ่งอ่อนๆนะครับ ก็จะเจาะรูครับ แล้วก็ดูด ดูดเหมือนยุงเลยครับ เป็นปากดูดนะครับเขาเรียกว่าแมลงปากดูด รูเหล่านั้นนะครับ ติดเชื้อซ้ำนะครับ ติดเชื้อพิเทียมซ้ำนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพิเทียมซ้ำนะครับ ปลายยอดมันจะเป็น แบบนี้ครับ สปอร์สีขาวครับ มีคล้ายๆใยแมงมุมคล้ายๆสำลีนะครับ สีขาวๆ อยู่ที่ปลายกิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่แตกยอดแน่นอนครับ กรณีนี้คือไม่แตกยอดแน่นอนนะครับ แต่ว่า สวนผมก็มีบ้างนะ ไม่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก็เคยมีบ้างก็มีเหมือนกันนะครับ พูดเรื่องยานะผมก็ แนะนำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ที่สวนของผมเนี่ยมันยังเป็นทุเรียนเล็กนะครับ เป็นทุเรียนเล็กอยู่ ผมก็ไหว ไหวที่ผมจะไปตัดทิ้งนะครับ เล็มทิ้ง ผมใช้วิธีเล็มนะครับ ถึงคุณจะเอายามาฉีดยาเชื้อรามาฉีดมารักษานะครับคุณคิดว่ายอดนี้จะกลับมาสภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิมไหมครับ ผมก็ว่าไม่ ถ้าฉีดได้ก็คือป้องกันการลุกลามนะครับ กรรไกรก็ป้องกันลุกลามได้เหมือนกันครับตัดทิ้งซะครับ ตัดแล้วก็เลี้ยงยอดใหม่นะครับ คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ หลังจาก ไอ้เพลี้ยจักจั่นฝอยลงเนี่ยนะครับ มันใช้เวลานานมากครับ นานมากกว่าเขาจะหายนะครับอาจจะต้นใหญ่ๆอาจจะถึงสองรอบใบนะครับ กว่าใบจะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมอาจจะสองรอบใบเพราะว่า ตอนนี้ยอดหายใช่ไหมครับพอนานไปใบเก่าครบอายุนะครับใบแก่ใบเขียวใบเข่านะครับมันครบอายุมันก็จะร่วงตามนะครับ ถึงอายุไขของเขาแล้วเขาก็จะร่วงนะครับ ก็เข้าสู่สภาวะที่ไม่มีทั้งใบแก่แล้วก็ไม่มีทั้งใบอ่อนนะครับเป็นกิ่งต้นล้นๆเลยมีแต่กิ่งนะครับ อันนี้หนักมากนะครับอาจจะถึงสามรอบใบถ้าทุเรียนใหญ่แล้วนะครับสองปีนะครับ ก็ปีหนึ่งพอดีครับ กว่าจะรักษาได้นะครับกว่าจะหายเป็นปกตินะครับเล็กหน่อยก็ ฟื้นเร็วหน่อย ห้าหก เดือนนะครับ สรุปใจความสำคัญนะครับ ใจเย็นครับและเวลาครับเป็นตัวสำคัญนะครับใจเย็นและเวลาเป็นตัวสำคัญมากที่จะทำให้ มันกลับมาได้นะครับมันไม่ได้กลับมาอย่างรวดเร็วนะครับฉีดยา ป้องกันเชื้อราก็เพียงแต่ป้องกันการลุกลามนะครับ เอาง่ายๆเอากรรไกรตัดทิ้งนะครับถ้าเป็นสูตรผมนะสไตล์ผมเอากรรไกรตัดทิ้งเล็มเล็มได้เลยเล็มเข้ามาในเนื้อดีๆเยอะๆนะครับตัดใส่ถุงแล้วก็ไปเผาทิ้งซะครับ แล้วก็เลี้ยงยอดใหม่คราวนี้ยอดที่มาใหม่เนี่ยมันจะอ่อนแอมากเลยนะมันจะมีแต่ใบอ่อนนะครับคุณต้องให้น้ำเยอะหน่อยครับเยอะหน่อย เยอะหน่อยเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาไว้นะครับเขาไม่มีโรงครัวนะครับราก หาอาหารไปก็ไม่มีตัวสังเคราะห์แสงนะครับก็เหมือนกับไม่หาอาหารนั่นแหละครับ มันก็โทรมๆอยู่อย่างนั้นแหละครับมี มีคนส่งอาหารมาอย่างที่ผมบอกนะครับมีรากส่งอาหารมาแต่ว่าไม่มีแม่ครัวนะครับก็ปรุงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอาหารไม่ได้นะครับมันก็จะโทรมนานหน่อยนะครับนานนานเลยล่ะ แต่พยายามเลี้ยงยอดใหม่ให้ได้นะครับเลี้ยงยอดใหม่ให้ได้ให้น้ำเยอะขึ้นหน่อยนึงนะครับ ปุ๋ยค่อยๆให้นะครับอย่าให้เยอะให้ได้นะครับให้ค่อยๆให้นะครับค่อยๆให้ เน้นไปที่ปุ๋ยอินทรีย์จะดีนะครับปุ๋ยอินทรีย์ให้ใบเขาเขียวเร็วขึ้นนะครับปุ๋ยอินทรีย์เขา เขียวเร็วขึ้นส่วนเรื่องอาหารเสริมทางใบที่จะทำให้เขาเขียวเร็วขึ้นมันมีความเสี่ยงอยู่เป็นสองแง่สองงามอยู่นิดนึงนะครับถ้าฉีดดี ก็ดีครับถ้าฉีดผิดจังหวะหรือว่าส่วนผสมผิดหรือว่า เกิดการแพ้หรืออะไรเกิดขึ้นนะครับมันจะมันจะ โทรมต่อเนื่องนะครับมันจะหนักกว่าเดิมนะครับแล้วมันจะตายจริงนะครับ ตามนี้เนาะครับนี่ครับเพลี้ยจักจั่นฝอย เลี้ยงยอดใหม่ครับเลี้ยงยอดใหม่กรรไกรตัดทิ้งแล้วเลี้ยงยอดใหม่นะครับเลี้ยงยอดใหม่ให้ได้นะครับ ดูแลยอดใหม่ให้ดีครับ โอเคขอบคุณเพจหญิงงามนะครับแล้วก็ขอบคุณเว็บมาดูใบนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ